ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูนี่กันเนาะ จุดงานดำกันดีกว่า ก็เมื่อกี้จุดก็มีเพิ่งแตกไปแล้วนะ วันนี้ผมจะมาบอกเออ จะเป็นจุดพวกเก็บกัญชานะครับผมแล้วก็ โคกัญชา เก็บโคเคน process โคเคนเนาะ ส่วน เอ่อ process สารอะตอนนี้ผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะแต่ว่า เอาแบบหลักๆละกันที่แบบ เขาทำกันนะ จุดนี้นะครับผมจะเป็นจุด process กัญชาเนาะก็คือเราจะต้องมีใบกัญชาสองใบนะแล้วก็มากด process ตรงนี้ ซึ่งจุดมันจะอยู่ใกล้ๆกับจุด G เหล็กเนาะแยกเหล็กตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เลยเนี่ยมันจะอยู่ป้ายนี้เนาะ Danger โอเค โอเคทุกคนก็สำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นตัว จุดเก็บกัญชาเนาะก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ อ่าอ่าตรงกัญชาอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง เราก็มาเก็บกันได้นะครับผมก็ตัวจุดก็ได้อยู่ตรงนี้สามหนึ่งสอง สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะเพราะว่า ผมไปตอบเมนต์ของคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่ามาหาตรงสามหนึ่งสองไม่เจอ มันอยู่ตรงนี้ครับผมใกล้ๆกับใต้สะพานเนาะ โอเค โอเคทุกคนก็ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุด process โคเคนเนาะ คำใบ้ของแอดมินก็คือลังกระดาษเนาะนี่ก็คือตรงนี้ ตัว process โคเคนจะอยู่ที่แปดหนึ่งสี่นะครับผมตรงข้ามกับเอ่อเยื้องๆอ่ะกับปานิโมเนาะ อ่าก็ได้อยู่ตรงนี้เหมือนกันครับผมใช้เหมือนของกัญชาเลยนะอัน อันนี้จะใช้เป็น ตัวก้อนโคเคนสองก้อนเนาะแล้วก็มา process โอเคครับ โอเค ครับผมก็สำหรับจุดนี้ก็จะเป็น จุดเก็บโคเคนเนาะก็ตอนนี้จุดเพิ่งแตกไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย ผมไม่ได้เก็บนะผมแค่มาให้ดู โคเคน ไหนวะโคเคนมัน <laughs> ถ้าให้พูดจริงๆมันมองยากนะครับก็นี่นี่นี่ อ่าหรือสำหรับใครที่ไม่เห็นนะครับก็ ปรับ setting เป็น X Max เนาะ ให้มันเป็นหิมะ มันจะมองง่ายกว่า ก็ตัวจุดเก็บโคเคนนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับผม หนึ่งแปดศูนย์ ตรงนี้เลยนี่ ใกล้ๆกับร้านสักตรงนี้เนาะ แถวโรงพยาบาลเก่าโอเค
ฝากไอดีหนึ่งหนึ่งสามแปดด้วยนะครับ
ครับ ก็ แต่ละจุดนะที่ ที่เรา จะไปทำไปเก็บหรือไปโพก็แล้วแต่นะครับผม การจอดรถนะ คือเราต้องจอดให้ใกล้ๆจุดนะครับ อ่ะ ตัวอย่างเช่น รถคันสีเหลืองคันนั้นนะครับผม เราต้อง จอดให้ใกล้จุดนะครับ แบบถ้า ถ้าจอดห่างแบบอย่างเงี้ย อ่ะ แต่ตอนเนี้ยมันจุดแตกมันไม่เป็นอะไรหรอก แต่ว่าถ้า ตอนจุดที่มันยังไม่แตกอะ แล้วเราไปจอดแอบหรือว่า ในระยะสายตาของตำรวจนะครับผม เขามองไม่เห็น อันนี้เราก็อาจจะ อาจจะโดนโทษ นะ มันจะบวกเพิ่มแล้วก็ อาจจะโดนใบเตือนได้นะครับผม เพราะว่า มันเป็นกฎนะครับ แล้วก็ สำหรับใครนะครับผมที่ ยังไงอะ อ๋อ ทำงานดำใช่ไหม ก็ ให้ใช้เป็นรถสี่ล้อนะครับผม อันนี้ผมย้ำนะว่ารถสี่ล้อต้องเป็นรถธรรมดานะครับผม รถธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่ เอ่อ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ สองล้อ อันนี้โดนใบนะครับผม แล้วก็ตัวรถ special เนาะ รถ special ก็จะเป็น เป็นรถ special อ่ะ <laughs> ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม ก็คือ รถ special นั่นแหละ โอเค สิ่งสำคัญในการทำงานดำนะครับผม เราก็จะต้องไป ตีบัตรนะครับ ตีบัตรที่เลเบลสีเหลืองอันนี้เนาะ แล้วก็ มันจะใช้ของนิดหน่อยแล้วก็เงิน สามหมื่น บาท เรทหนึ่งร้อยนะครับผม ก็จะเป็นบัตรอันนี้เลยนี่ บัตรอนุญาตทำงานดำเนาะ ก็มีบอกอยู่ว่าได้ที่โต๊ะครับเลเบลเท่านั้น โอเค บัตรงานดำก็ทำได้หมดเลยครับ เก็บกัญชาโคเคน process กัญชา process โคเนาะ โพสาร อ่ะ ที่เขาเรียกกัน หรือว่าจะเป็นการจกปูน น้ำมันอะคริลิก อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ คลิปนี้ ไม่สั้นไม่ยาวมากแล้วกัน นะครับ <laughs> ผม ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วย <laughs> โอเคครับผม ก็ สำหรับใครที่ถามมานะ ผมก็ตอบไปให้แล้ว บางคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้ตอบก็ขอโทษด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ฟาร์มเรื่อยๆเลย หาเงินอยู่ อยากแต่งอยากจูนรถแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าผมไม่ไปลงพวกเทคบัคเทคเบ็ดอะไรหมดก่อนนะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ แล้วเจอกันนะครับผม อ่า ท่าประจำช่อง <laughs> โอเค บายบายครับ เจอกัน